สามบทเรียนชีวิตที่อดีตผู้บริหารบริษัท Zynga เจ้าของเกม FarmVille แบ่งปันให้กับผมครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Start with Wai Podcast จุด Start ความคิดและแรงบันดาลใจไปกับผม ไว ธนาวัฒน์ มาลาบุปผา ผู้ร่วมก่อตั้ง Priceza วันนี้ผมจะมาชวนคุยเรื่องที่ mentor ของผมคนหนึ่งนะครับ mentor คนนี้ของผมชื่อว่าคุณมาคัส ซีเกิลนะครับ ช่วงประมาณสัก สอง ปีที่แล้วนะครับ ประมาณต้นปี สองพันสิบแปด เนี่ย ผมเนี่ยได้มีโอกาสเข้าไป ร่วมโปรแกรม Accelerator โปรแกรมหนึ่งนะครับ เป็นโปรแกรม Accelerator หรือเป็นโปรแกรมเร่งการเติบโต สตาร์ทอัพระดับโลกเลยนะครับ คนที่จัดโปรแกรมนี้คือบริษัท Google ชื่อโปรแกรมชื่อว่า Google Launchpad Accelerator Program หรือเป็นโปรแกรมเร่งการเติบโตและการเติบโตแบบก้าวกระโดดที่บริษัท Google เนี่ยทำงานร่วมกับสตาร์ทอัพทั่วโลกเลยนะครับ ซึ่งบริษัท Priceza เนี่ย ใน batch ของผมเนี่ยนะครับเป็นสตาร์ทอัพจากประเทศไทยแค่รายเดียวนะครับที่ถูกคัดเลือกเข้าไปร่วมโปรแกรมนี้นะครับมีสตาร์ทอัพจากทั่วโลกเลยนะครับแล้วก็เป็นสตาร์ทอัพเกินเกินเลเวลในระดับในระดับแบบ Series A ไปแล้วนะครับ มีผู้ใช้ สตาร์ทอัพแต่ละเจ้าเนี่ยมีผู้ใช้กันแบบโอ้โหเยอะมากเลยนะครับสเกลของ Priceza เนี่ยก็เป็นอยู่ในระดับกลางๆเนาะนะครับ ในโปรแกรมนี้เนี่ยนะครับมันเปิดโอกาสให้กับผมเนี่ยแล้วก็เพื่อนของผมที่เป็นผู้ร่วมก่อตั้ง Priceza เนี่ยได้เข้าไป เรียกว่าขอคำปรึกษาจาก mentor เก่งๆระดับโลกเลยนะจากทั่วโลกเลยที่บินเข้ามาใช้ชีวิตร่วมกันทำงานร่วมกัน ที่ออฟฟิศของ Google ที่เมืองซานฟรานซิสโกประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่ง mentor ที่เราไปพูดคุยด้วยเนี่ยมีหลากหลายมากเลยเนาะนะครับแต่โปรแกรมของ Google เนี่ย เขาระบุให้เราเนี่ยมี mentor คนหลักอยู่คนหนึ่งนะครับซึ่งก็คือคุณมาคัส ซีโกนะครับ คุณมาคัสเนี่ยอยากจะเล่าให้เห็นภาพเขาเป็นผู้ชายตัวใหญ่ๆคนหนึ่งเนาะนะครับ ซึ่ง ผมเองเนี่ยได้เจอเขาในวันแรกเลยเนาะนะครับแล้วก็ทึ่งในประสบการณ์ของเขามากๆเลยนะครับไปดูประสบการณ์ของเขาก่อนนะครับว่าคุณมาคัสทำอะไรมาบ้างนะครับ คุณมาคัสเนี่ยนะครับมีประสบการณ์มากกว่า สิบเจ็ด ปีนะครับในการทำบริษัทที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีนะครับรวมทั้งตอนนี้เองเนี่ยผันตัวออกมาเป็น Early Investor นะครับเป็น วี ซี นะครับประสบการณ์กว่า เจ็ด ปีในการทำงานเป็นผู้บริหารระดับสูงนะครับเป็น ซี โอ โอ นะครับบริษัท Zynga นะครับหลายคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยคุ้นเคยกับบริษัทนี้นะครับแต่ถ้าคนในวงการเทคโนโลยีเนี่ยผมเชื่อเหลือเกินว่าน่าจะคุ้นเคยกับชื่อบริษัทนี้เป็นอย่างดีนะครับโลโก้จะเป็นรูปหมาตัวสีแดงนะครับแน่นอน เกมที่ดังที่สุดของเขาเลยก็คือเกมที่ชื่อว่า FarmVille นะครับ ตอนนั้นเองเนี่ยที่ช่วงที่มันดังมากๆเลยนะ เป็นช่วงที่เขา launch เกม FarmVille มาประมาณสักปี สองพันเก้า นะครับ ในเป็นเกมใน Facebook นะครับ เป็นเกมแบบ Flash นะครับ ตอนนั้นเองผมก็ติดมากๆเลยเนาะนะครับ ในประเทศไทยคนก็เล่นกันเยอะมากๆเลยนะครับ อย่างที่เราพูดคุยกันว่า เฮ้ย เดี๋ยวต้องไปเก็บผักบน Facebook เกมนี้แหละครับ คือเกม FarmVille นะครับ ตอนพีคที่สุดเนี่ยคือเดือนมีนาคมปี สองพันสิบ นะครับ รู้ไหมครับว่ามีคนเล่นเกมนี้เนี่ยต่อเดือนนะครับ มากถึง แปดสิบสี่ ล้านคนทั่วโลกนะครับ ศัพท์ทางสตาร์ทอัพเขาเรียกว่า แปดสิบสี่ million เอ็ม เอ ยู นะครับ ก็ถือว่าเป็นเกมที่ประสบความสำเร็จมากๆเลย แล้วก็ Zynga เนี่ยไม่ได้ทำแค่เกมนี้เนาะ มีเกมโอ้โห line up ออกมาเพียบเลยนะครับ ก็ทำให้บริษัท Zynga เนี่ยเป็นบริษัทที่สามารถเอาบริษัทตัวเองเนี่ยเข้าไป list อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ในประเทศอเมริกาได้นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยคุณมาคัสก็ยังเป็น part-time partner นะครับ ในโปรแกรม Accelerator หรือโปรแกรมเร่งการเติบโตของสตาร์ทอัพระดับโลกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งก็คือบริษัทที่ชื่อว่า Y Combinator นะครับ โปรแกรมนี้เนี่ยถ้าคนในวงการจะรู้ดีว่าเป็น Accelerator โปรแกรมระดับ top ๆเลยที่ได้หัวกะทิจากทั่วโลกเลยนะครับ มา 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 under เอ่อ บริษัทนี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นบริษัท Dropbox เป็นต้นนะครับ โอเค ไปดูกันต่อครับว่า สิ่งที่ผมได้เรียนรู้เนี่ยที่ผมใช้ชื่อว่าเป็น สาม บทเรียนชีวิตเลยของคุณมาคัสเนี่ยที่เขาแบ่งปันให้กับผมเนี่ยมันคืออะไรนะครับ เมื่อเดือนมิถุนายนปี สองพันสิบแปด เนี่ยเป็นช่วงที่ผมได้บินกลับไปที่เมืองซานฟรานซิสโกอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนั้นเป็นวันสุดท้ายครับ เรียกว่าเป็นวัน graduation เลยก็ได้นะครับ วันนั้นเนี่ยผมก็มีโอกาสได้ไปนั่งพูดคุยกันกับทั้งคุณมาคัสซีโก้กับอีกท่านหนึ่งชื่อคุณจอยส์นะครับ คุณจอยส์นี่เป็นที่ปรึกษาที่แบบคอยช่วยดูแลทีม Priceza นะครับ เราไปนั่งกันที่สกายบาร์ที่โรงแรม Marriott ที่เมืองซานฟรานซิสโกนี่แหละนะครับ อยู่แถวๆ Union Square นะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ คนเยอะเลยนะครับ เราพูดคุยกันในบรรยากาศที่relax สบายๆนะครับ วันนั้นเองเนี่ยผมก็ไม่ได้คาดหวังนะว่าผมจะได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญของคุณมาคัสนะครับ ผมคิดว่าเป็นเรียกว่าเป็นงานเลี้ยงที่เราจะล่ำลากันนะครับ เป็นงานเลี้ยงที่ขอบคุณกันนะครับ ขอบคุณที่คุณมาคัสเขาช่วยเป็น mentor เป็นที่ปรึกษาให้กับ Priceza รวมทั้งผมด้วยนะครับ ไปดูกันครับว่าอะไรคือสามบทเรียนชีวิตที่ผมฟังละโอ้ผมสามารถนำมาใช้มีประโยชน์มากกับผมในทุกวันนี้นะครับ ข้อที่หนึ่ง คุณมาคัสเขาแชร์เรื่องที่ว่า you have to be master of your time นะครับ หรือภาษาไทยก็คือคุณต้องเป็นปรมาจารย์ในการบริหารเวลาของตัวคุณเองครับ คุณมาคัสเขาเล่าเรื่องราววันนี้ครับ คุณมาคัสเนี่ยเขาได้ไปเจอกับบุคคลในตำนานคนหนึ่งครับ บุคคลในตำนานคนนี้ชื่อว่าคุณจอห์นดัว คนในวงการสตาร์ทอัพจะรู้จักชื่อนี้ดีนะครับ คุณจอห์นดัวเนี่ยเรียกว่าเป็น นักลงทุนขั้นเทพเลย นะครับ เขาเป็นคนแรกๆที่ลงทุนในบริษัท Google นะครับ ลงทุนตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ เขาลงทุนในบริษัท Google ไป สิบสองจุดห้า ล้านเหรียญ ลองนึกภาพดูนะครับ เงินก้อนนั้นเนี่ยจนทุกวันนี้เนี่ยกลายเป็นพันล้านเหรียญในปัจจุบันแล้วนะครับ ตอนที่ Google เข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ในปี สองพันสี่ นะครับ ไม่ใช่แค่ Google คุณจอห์นดัวเนี่ยเป็นคนที่ back สตาร์ทอัพชื่อดังในตอนที่ใครๆก็มองไม่ออกอะว่าสตาร์ทอัพอะไรเนี้ยมันจะกลายเป็นยูนิคอร์นกลายเป็นบริษัท top ๆของโลก ณ ปัจจุบันนี้ยกตัวอย่างเช่น บริษัท Amazon ใช่ครับ คุณเจฟเบโซสนะครับ หรือไม่ว่าจะเป็น เอ โอ แอล Compaq Electronic Arts Netscape หรือแม้กระทั่ง Twitter นะครับ นอกจากนั้นเองเนี่ยคุณจอห์นดัวยังเป็นคนแต่งหนังสือที่ชื่อว่า Measure What Matters นะครับ เป็นหนังสือที่ค่อนข้างดังเนาะนะครับ และเขาเองเนี่ย เป็นคนแรกนะครับที่แนะนำการเอา โอ เค อาร์ ให้ ผู้ก่อตั้ง Google อย่าง Larry Page กับ Sergey Brin เนี่ยเอาไปใช้ในบริษัท Google ในช่วงแรกๆของ Google เลยนะครับ ก็เรียกว่าเป็นปรมาจารย์คนหนึ่งเลยเทพเลยนะครับ คุณมาคัสเนี่ยเขาได้มีโอกาสไปพบเจอกับคุณจอห์นดัวในค่ำคืนวันหนึ่งครับ ณ ค่ำคืนวันนั้นเนี่ย คุณมาคัสเขาบอกว่าช่วงนั้นเองอ่ะเป็นช่วงที่มรสุมเข้ามาในชีวิตเขาเต็มๆเลยนะครับ เขาเนี่ยแทบจะไม่ได้นอนมาหลายวันแล้ว นะครับ คุณจอห์นดัวเนี่ยได้เดินมาคุยกับคุณมาคัสแล้วก็บอกว่า มาคัส you have to be master of your time นะครับหมายถึงว่าเฮ้ยมาคัส อยู่ต้องเป็นปรมาจารย์ในการบริหารจัดการเวลาของคุณนะ ผมเห็นคุณเลยว่าณตอนนี้เนี่ย คุณเองเนี่ย นอนไม่พอแน่ๆเลยนะครับลองนึกภาพดูถ้าผู้บริหารระดับสูงของบริษัทระดับนี้ นอนไม่พอประสิทธิภาพในการตัดสินใจเนี่ยมันจะลดลงไปขนาดไหนนะครับคุณต้องเป็นคนที่จัดการเวลาของคุณนะครับเวลาของคุณก็เป็นเวลาของคุณนะครับไม่ใช่ให้คนอื่น นะครับไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเนี่ย มากำหนดว่าเขาเนี่ยจะมาใช้เวลาของคุณในช่วงไหนนะครับยกตัวอย่างเช่น บางคนเนี่ยอาจจะ เอ๊ะคุณมาคัสผมขอโทรมาคุยกับคุณเช้าวันพรุ่งนี้หน่อยได้ไหมนะครับปกติคุณมาคัสก็จะเป็นคนที่อาจจะ ไม่ค่อยกล้าปฏิเสธเนาะก็อาจจะตอบรับ นัดตามที่คนเข้ามาขอพูดคุยกัน นะครับหรือขอมาปรึกษาหน่อยหรือเข้ามา interrupt หรือเข้ามาขัดจังหวะ เวลาในการทำงานเรื่องสำคัญสำคัญคุณมาคัสก็อาจจะไม่ค่อยที่จะ ปฏิเสธไปนะครับ คำแนะนำของคุณจอดัว อันนั้นเนี่ยมันทำให้คุณมาคัสกลับมาคิดตกตะกอนเลยว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วเนี่ยตอนนี้เองเนี่ยที่เขาใช้ชีวิตในการทำงานอยู่เนี่ยกับบริษัทนี้เนี่ย การที่เขานอนน้อยๆเนี่ยมันส่งผลต่อการทำงานของเขาอย่างไรบ้าง เขาควรที่จะใช้ชีวิตไปในรูปแบบนี้ อย่างนั้นหรอนะครับ กลับมาคิดทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับ อันนี้คือข้อที่หนึ่งเลย you have to be master of your time นะครับ เป็นปรมาจารย์ในการบริหารเวลาของตัวคุณเองนะครับ ข้อที่สอง คุณมาคัสเขาบอกว่า everything is going to be okay นะครับ ทุกๆอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ คุณมาคัสเขาเล่าว่ามีมรสุมเข้ามาหลาย ๆ ครั้งตอนที่เขาเป็น ผู้บริหารบริษัท Zynga ในหลาย ๆ ที่เนี่ยคุณมาคัสเขาคิดเลยว่า it is game over ก็คือมันจบแล้วแหละ นะตอนนี้เนี่ย บริษัทคงไม่มีทางไปแล้วนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเหตุการณ์ที่ บริษัท Facebook shut down FarmVille ภายในค่ำคืนหนึ่งนะครับ อย่างที่ผมเล่าเกริ่นให้ฟังตอนแรกเนี่ย FarmVille เนี่ยเป็นเกมที่ประสบความสำเร็จที่สุดเลยของบริษัท Zynga นะครับ แต่ความท้าทายเนี่ยก็คือ FarmVille เนี่ยเป็นเกมที่ integrate อยู่บน Facebook นะครับ แปลว่าต้องอาศัยแพลตฟอร์มของ Facebook เนี่ย ในการที่ให้ผู้เล่นเนี่ยต้องเข้ามา Facebook ก่อน แล้วค่อยเข้ามาเล่นเกม FarmVille ได้นะครับ การที่ Facebook ประกาศปิด FarmVille ภายในค่ำคืนเดียวเนี่ย แปลว่ารายได้ของ FarmVille เนี่ย เหลือศูนย์เลยครับ ตอนนั้นเองเนี่ยคุณมาคัสมืดแปดด้านเลยนะครับ เหตุผลที่ Facebook ประกาศปิดเนี่ยผมขอไม่ลง detail มากแล้วกันนะฮะ มันเป็นเรื่องของธุรกิจของ Zynga ที่มันมีเรื่องธุรกิจที่มันเจรจาไม่ลงรอยกันนะครับ Facebook ก็เลยสั่งปิดเลยนะครับ หลายที่เนี่ยคุณมาคัสเขาคิดว่าเฮ้ยมันไม่มีทางไปแล้วนะครับ แต่พอคุณมาคัสลองมองย้อนกลับไปอีกทีหนึ่งนะครับว่าในหลาย ๆ ครั้งนะทุก ๆ ครั้งเลยที่เขาคิดว่าเฮ้ยมันไม่มีทางไปแล้วเนี่ย มันไม่มีหนทาง ใดที่มันจะสามารถกลับมา ดีได้เหมือนเมื่อก่อนแล้วเนี่ยนะครับ ในทุกๆทีในทุกๆ ครั้งเลยเนี่ยนะครับ มันกลับมีทางออกของมัน นะครับ คุณมาคัสเขาบอกว่าขอให้คุณอย่าเพิ่งตื่นตระหนกตกใจ อย่า too much panic นะครับ everything is going to be okay นะครับ ก็คิดว่า มันต้องผ่านไปได้ด้วยดีเนี่ย เมื่อมีความหวังมันต้องมีโอกาสแน่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยขอให้คุณคิดวางแผนเมื่อเจอเหตุการณ์มรสุมเข้ามาเนี่ยให้คุณคิดถึง action plan นะครับ ว่าเมื่อเจอวิกฤตเข้ามาแล้วเนี่ยอะไรที่คุณสามารถทำได้ณตอนนี้ ให้คิดถึงความเป็นไปได้ และคิดถึง action ที่เราจะทำได้ อันนี้คือข้อที่สอง ข้อที่สามเนี่ย คุณมาคัสก็บอกว่า มันคือเรื่องที่ว่า Tiger in the bush หรือคำว่าเสือในพุ่มไม้นะครับ หมายถึงอะไร หมายถึงว่า ในขณะที่เขาทำธุรกิจเนี่ยนะครับ บางครั้งในหลาย ๆ ครั้งเนี่ยนะครับ เขาจะรู้สึกว่า สถานการณ์รอบ ๆ ตัวเขาเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นเสือที่หลบซ่อนอยู่ พร้อมที่จะกระโดดเข้ามา ขย้ำเขาได้ทุกเมื่อเลย นะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย เขาคิดไปเอง ในหลาย ๆ ที่เนี่ยจริง ๆ แล้วมันไม่ได้มีเสือหลบอยู่ในพุ่มไม้หรอก แต่เขากลัว เขากลัวว่าตรงนั้นจะมีความเสี่ยงด้านนั้น ตรงนั้นจะมีความเสี่ยงด้านนี้ นะครับ คุณมาคัสเขาเล่าว่า เมื่อเรามองลึกๆลงไปในสถานการณ์หนึ่งๆเนี่ยนะครับ เมื่อเราอยากจะทำงานใหญ่งานหนึ่งให้ประสบความสำเร็จเนี่ย บางทีแล้วเนี่ยคุณอาจจะมองเห็นพุ่มไม้รอบๆตัวคุณเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นเสือที่พร้อมจะขย้ำคุณ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ถ้าคุณมองไปลึกๆ และคุณสร้างทีมขึ้นมา ให้ทีมของคุณแต่ละคนเนี่ยเป็นทีมที่มา เสริมมุมมองของคุณในแต่ละด้านนะครับ ช่วยให้คุณสามารถมีมุมมองที่ชัดเจนมากขึ้นในการทำสิ่งต่างๆ ในงานใหญ่นั้นๆเนี่ย คุณจะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ย ในป่าแห่งนั้นเนี่ยนะครับ ทุกๆอย่างอาจจะไม่ได้เป็นเสือก็ได้ มันไม่ได้มีเสืออยู่จริงนะครับ อันนี้ก็คือเป็นในเรื่องของ การรวมทีมนะครับ คุณมาคัสก็คือส่งเสริมให้ว่าในการที่จะทำงานใหญ่งานหนึ่งให้ประสบความสำเร็จได้เนี่ยนะครับ ก็ด้วยการรวมคนที่แตกต่างกันเข้ามาไว้ด้วยกัน ให้ส่งเสริมซึ่งกันและกันนะครับ เสือที่เราคิดว่าน่าจะเป็นเสือที่หลบซ่อนอยู่อาจจะไม่มีก็ได้ หรือถ้ามันมีจริง เราก็จะมองเห็นเสือนั้นได้อย่างชัดเจนนะครับ อันนี้ก็เป็นหลักสามข้อนะครับ เป็นบทเรียนชีวิตที่คุณมาคัสซิโกฝากไว้ให้กับผม นะครับ นอกจากนั้นเองเองเนี่ยตอนท้ายเนี่ยคุณมาคัสก็ยังแนะนำหนังสือด้วยนะนะครับ ตั้งแต่สองปีที่แล้วเนี่ย หนังสือเล่มหนึ่งก็คือหนังสือที่ชื่อว่า Principle นะครับ คนเขียนก็คือคุณเรย์ ดาริโอนะครับ เป็นหนังสือที่ดังเลยในประเทศไทยณปัจจุบันนี้นะครับ แต่คุณมาคัสเนี่ยเขาแนะนำให้ผมตั้งแต่เมื่อประมาณสักเดือน June สองพันสิบแปด ก็เมื่อ ประมาณสักปีครึ่งละ ที่หนังสือ Principle เนี่ยยังไม่ได้รับการแปลเป็นภาษาไทยเลยนะครับ นอกจากนั้นเองก็มีอีกหลายเล่มเนาะ ยกตัวอย่างเช่นอีกเล่มหนึ่งแล้วกันนะครับ ชื่อว่า Predictably Irrational นะครับ คนเขียนชื่อคุณแดน อาเรลี่นะครับ คนนี้เนี่ยก็เป็นคนที่ผม ได้ฟังได้เจอตัวเป็นๆเลย ตอนที่ผมไป Google Launchpad นะครับ ไว้ผมจะหาโอกาสมาเล่าใน episode ถัดๆไปนะครับ ตอนท้ายเนี่ยคุณมาคัสเขารู้ว่า วันรุ่งขึ้นเนี่ยผมจะเดินทางไป California Institute of Technology นะครับ เป็น Museum of Technology ในเมืองซานฟรานซิสโกเนี่ยเขายังแนะนำให้ผมเนี่ย ไปกินร้านอาหารร้านหนึ่งนะครับ อันนี้นอกเรื่องก็ไปกินร้านฮ่องกง Lounge Number two นะครับ เขาแนะนำให้ผมไปกิน pork rib นะครับ มันชื่อว่า Coffee Rib นะครับ วันนั้นผมเองก็ได้ไปลอง Coffee Rib มาก็อร่อยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ผมเล่า episode นี้ก็ยังคิดถึงมันอยู่เลยนะครับ ก็คิดว่าถ้าได้กลับไปเมืองซานฟรานซิสโกอีกเนี่ยก็จะแวะไปอีกทีนึงนะครับ วันนี้ episode นี้ก็ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ ก็ฝากกด subscribe StartWithWai Podcast ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากแชร์ให้เพื่อนๆนะครับ หรือ add มาพูดคุยกันที่ Line Official Account at StartWithWai ขอบคุณที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ใน episode ถัดไป วันนี้สวัสดีครับ